สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นน้องหมานะคะ Puppy น่ารักมากๆเลยแจกฟรีทั้งหมด 5,001 ชิ้นค่ะ แบบนะคะที่แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้ค่ะ UGC Don't Place the Button นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเป็นปุ่ม Limited นั่นเองค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยจะต้องได้รับค่ะเป็นจำนวน 2 win นั่นเองนะคะ จะเป็นถ้วยรางวัลนะ สามารถเช็คได้นะคะที่แถบด้านขวามือได้เลย ว่าตอนนี้นะคะเรามีกี่ win แล้วนั่นเองนะคะ วิธีการรับถ้วยรางวัลนะคะ ที่มันเป็น win เนี่ยก็คือเรานะคะแล้วก็เพื่อนๆในเซิร์ฟเนี่ยจะต้องห้ามเหยียบปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เมื่อเวลาด้านบนตรงนี้นะคะ หมดลงแล้วเนี่ยเราไม่มีใครในเซิร์ฟนะคะเหยียบปุ่มเลยเนี่ยก็จะได้รับนะคะ ครั้งละ 1 win ค่ะ สะสมให้ได้ทั้งหมด 2 win นะคะแล้วก็เอามาแลกรับของฟรีได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ กดปุ่ม buy ค่ะเพื่อรับของฟรีกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในแบบนี้นะคะก็ยังมีของฟรีอื่นๆเนี่ยให้เรารับกันด้วยนะก็มาทำกันค่ะ คลิปนี้ค่ะก็มีเพียงเท่านี้นะอย่างไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ